มีวัยรุ่น หลายคนนะ ตอนเป็นเด็กก็เรียบร้อย ว่านอนสอนง่าย แต่พอโตขึ้นนะ ก็ กลายเป็นคนเกเร ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าคบเพื่อนที่ไม่ดีนะ แล้วก็ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือว่า อบายมุขเช่นเหล้า แล้วก็ ถูกชักลากพาไปเกี่ยวข้องกับ อาวุธ ทั้งหมดเนี่ยมันผสมกันนะทำให้ กลายเป็นคนที่เกเร แล้วก็ เกิดพลั้งเผลอพลั้งพลาด อาจจะไปทำร้ายผู้คนหรือบางทีก็ถึงกับ ฆ่าคนตาย ก็ต้อง ติดคุกติดตาราง ถ้าอายุต่ำกว่า18ก็ต้องเข้าสถานพินิจ ก็เรียกว่าชีวิตนี่ อนาคตนี่ ก็แทบจะดับวูบไปเลย และส่วนใหญ่เกือบร้อยทั้งร้อยนะ วัยรุ่นที่มีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย ก็มักจะ หนีออกจากบ้าน หรือว่าถูกผลักออก จากบ้าน ก็เลยไป คล้องแวะหรือไปคบเพื่อนที่ไม่ดี ซึ่งเพื่อนเหล่านั้นที่จริงก็ มีความเป็นมาคล้ายๆกัน อาจจะเป็นเด็กที่เคยเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาก่อนพอเป็นวัยรุ่นเข้าก็ กลายเป็นเกเร แล้วก็ ถูกผลักออกจากบ้าน ไปรวมกับเป็นแก๊ง ท่านถามว่าทำไมเนี่ย จึงหนีออกจากบ้านหรือว่า ถูกผลักออกจากบ้าน อาจจะเรียกว่าร้อยทั้งร้อยเลยก็ว่าได้นะเป็นเพราะว่า พ่อแม่ อาจจะทะเลาะกันเป็นประจำ จนกระทั่งลูกนี่ ร้อนรุ่ม ไม่มีความสุขเวลาอยู่บ้าน หรือบางทีพ่อแม่ก็ ชอบดุด่าว่ากล่าวลูก ลูกก็เลยรู้สึกว่าในบ้านมัน ไม่ต่างจากนรกนะหรือว่าเป็นคุก เพราะว่าการดุด่าว่ากล่าวมันก็มักจะตามมาเพราะการบังคับ แล้วจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็เพราะพ่อแม่ไม่มีเวลา มันไปด้วยกันเลยนะพ่อแม่ทะเลาะกัน ดุด่าว่ากล่าวลูกแล้วก็ไม่มีเวลา และที่สำคัญประการนี้ก็คือพ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยได้ฟังลูกเท่าไหร่ หรือว่าไม่ได้ยิน ความคิดหรือความต้องการของลูก ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งก็บอกนะเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาไม่เคยฟังลูกเลย สิ่งที่เขาปรารถนาคืออยากให้พ่อแม่เนี่ยได้ยิน ความต้องการเขาบ้าง อันนี้ผมไม่ใช่เป็นความเห็นหรือ ความรู้สึกของ วัยรุ่นคนเดียวนะ หลายวัยรุ่นหลายคนที่มี ปัญหาพฤติกรรมจนต้องมาลงเอยในคุกหรือว่าสถานพินิจเนี่ย เรียกว่า เกือบร้อยทั้งร้อยเลยเนี่ยเพราะว่า พ่อแม่ไม่ค่อยได้ฟัง ไม่มีเวลาที่จะมา พูดคุยกับลูกไม่มีใจที่จะ เปิดเพื่อที่จะได้ยิน ว่าลูกต้องการอะไร อันนี้ไม่ใช่เฉพาะ เด็กวัยรุ่นที่ถูกผลักออกจากบ้าน หรือว่า หนีจากบ้าน วัยรุ่นที่อยู่ในบ้านที่อยู่บ้านจำนวนไม่น้อยก็มีความทุกข์ ด้วย เหตุผลคล้ายๆกัน ในการที่พ่อแม่ได้ยินหรือได้ฟัง ความคิดความต้องการของลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญนะ อย่างน้อยก็ทำให้ ลูกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้รับความใส่ใจ หรือว่าเวลาเขามีความทุกข์ แล้วก็ได้มีโอกาสเล่าได้มีโอกาสพูด หรือบางทีแม้ไม่พูดแม้ไม่เล่า แต่พ่อแม่ก็รับรู้ได้ อันนี้ก็ช่วยลูกได้มาก และทำให้ ลูกเนี่ยสามารถที่จะ คลี่คลายความทุกข์ หรือบางทีก็รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองด้วย แต่พอ พ่อแม่ไม่ฟังลูกไม่ได้ยิน ความต้องการของลูกเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหา บางทีก็ ไปบังคับลูกนะให้ เรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ ไปมีอาชีพ ที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ปรารถนา ก็ เรียนด้วยความทุกข์ แล้วก็พอมีอาชีพก็มีอาชีพที่ ไม่ได้รัก ก็ทำให้ อยู่ไปวันๆนะแล้วทำงานด้วยความเครียด นี่สำคัญมากเลยนะการฟังเนี่ย พ่อแม่ ถ้าฟังลูกลูกก็ จะกลับมาอยู่กับพ่อแม่ได้ มีความสุข นี่หลายคนก็รู้สึกว่าจริงๆนะ หลังจากที่ ต้องชดใช้ โทษที่ได้ทำผิดในสถานพินิจแล้ว พ่อแม่เริ่มที่จะ เข้าใจลูกแล้วก็ เริ่มที่จะฟังลูกมากขึ้น วัยรุ่นหลายคนเขารู้สึกเลยนะว่าเนี่ยเขาได้พ่อแม่กลับมาแล้ว ส่วนพ่อแม่ก็รู้สึกว่าได้ลูกกลับมา มันมีการคืนดีกันมันมีการ กลับมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นเหมือนเดิม ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่ฟังเสียง หรือได้ยินความต้องการของลูกเท่านั้นนะ ที่ทำให้พ่อแม่ลูกเนี่ยกลับมาคืนดีกันกลับมามีความสุข คนเราแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็ ให้การได้ยินได้ฟัง เสียงภายในของตัวเองนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถึงแม้เราไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นแม่ แต่ว่าเราทุกคนก็มีจิตมีใจ และถ้าว่าเราเนี่ย ไม่ได้ยินเสียง หรือความต้องการภายในใจของเรา มันก็ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะทำให้เกิดความแปลกแยกภายใน ก็ไม่ต่างจากครอบครัวที่ เกิดความร้าวฉานระหว่างพ่อแม่ลูก เพราะไม่ฟัง ไม่ได้ยินความต้องการของลูก คนที่ไม่ได้ยินความต้องการ ภายในจิตใจของตนเองเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความร้าวฉานภายในนะเรียกว่าเกิดความแปลกแยก กับตัวเองได้ หลายคนยังไม่รู้เลยนะว่า ตัวเองเนี่ยต้องการอะไร เพราะอะไรนะเพราะไปปล่อยให้เสียงจากภายนอกเข้ามา มีอิทธิพลนะต่อตัวเองมากไป เสียงจากสังคม เรียกว่าค่านิยมของสังคม ที่เขาบอกว่า ต้องรวยนะ ต้องมีชื่อเสียงนะ ต้องมีเงินมีทองมากๆต้องมีรถมีบ้าน หลายคนเนี่ย ก็ไปฟัง เสียงจากภายนอกมากไปเสียงจากสังคม โดยที่ไม่ได้สนใจนะว่าภายในเนี่ย ในใจของตัวเองเนี่ยมันต้องการอะไร ผลก็คือไปนำพาชีวิตไปในทางที่ ทำให้เกิดความ เหินห่างแปลกแยก นะ กับจิตใจของตัวเองมากขึ้น มีเงินมีทองมีชื่อเสียง มีสถานภาพนะแต่ว่า ไม่มีความสุข บางคน เรียนหมอด้วยความทุกข์นะ เพราะว่า รู้สึกข้างในว่ามันไม่ใช่ เป็นวิชาที่ตัวเองชอบ แต่ละคนนะบางคนนี่ไม่รู้นะว่าตัวเองนี่มีความใฝ่ฝันอะไร ก็เลยนะเรียนตาม กระแส หรือปล่อยชีวิตไปตามกระแส สังคม รวมทั้ง อาจจะเป็น กระแส หรือความคาดหวังของพ่อแม่ เขาคาดหวังให้เรา เป็นหมอเพราะเราเรียนเก่ง ก็เลย เรียนแต่ก็รู้สึกว่าลึกๆข้างในมันไม่ใช่ บางคนกว่าจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนี่ก็โน่นเรียนไปเกือบจบแล้ว หลายคนก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่เป็น วิชาที่เราชอบหรือไม่ใช่เป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันแต่ว่าก็ เลยตามเลย เรียนจนจบหมอแล้วก็ไปเป็นหมอ แต่ลึกๆก็รู้สึกว่านั้นไม่ใช่ แล้วก็มีบางคนนะ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ย ชอบอะไรนะ และรู้ว่าเนี่ยหมอนี่ไม่ใช่เป็นอาชีพ ที่ตัวเองใฝ่ฝัน ก็ถึงก็เลิกเรียนกลางคันเลยก็มีนะ ยังมีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งเนี่ย ติดหมออันดับต้นๆเลยนะ แต่พอเรียนมาถึงปี 4นี่ แกรวบรวมความกล้าไปบอกพ่อนะบอก ผมไม่เรียนแล้วหมอ ผมไม่ชอบ เห็นเลือดไม่ชอบเห็น บาดแผล ผมไม่ถนัดนะในการรักษาคน ผมจะไปเรียน MBA แทนเพราะผม รู้ว่าผมอยากเป็นนักวิเคราะห์การเงิน ก็ตัดใจนะ เปลี่ยนหันเห วิชาที่ตัวเองเรียน เพราะอะไรเพราะว่าเขาได้ฟังได้ยินนะ เสียงภายในว่า อะไรคือความต้องการอะไรคือ ความใฝ่ฝันของตัวเอง อะไรคือ สิ่งที่ตัวเองชอบ บางคนเนี่ย เรียนหมอแท้ๆนะแต่ว่า ชอบเล่นกล้อง ชอบถ่ายภาพ แต่ว่า พ่อแม่คาดหวังว่าเนี่ยให้เรียนให้จบ ก็ สู้ซีเรียนจนจบนะ แต่พอเรียนจบแล้ว ขอพ่อแม่ไม่เป็นหมอนะ จะเป็นช่างภาพอิสระ ถ้าได้พ่อแม่ที่เข้าใจนี่ก็โชคดีนะ แต่ถ้าไม่ได้พ่อแม่ที่เข้าใจนี่โอ้ยทุกข์มากเลย แต่รายนี้เนี่ยพ่อแม่นี่ แม้จะไม่เข้าใจแต่ก็ยอมรับได้ ก็ยอมให้ลูกนี่ไปเป็นช่างภาพ ทั้งที่เรียนหมอมา4 ปีแล้ว แล้วก็ได้คะแนนดีด้วย อันนี้เป็นเพราะว่าเขารู้จักฟังเสียงภายในนะ จนกระทั่ง แน่ชัดเลยนะว่า อะไรคือ ความใฝ่ฝันของตัวเองแล้วก็เดินตามทางนั้นไป หรือบางคนที่ ทำธุรกิจมานานแต่ตอนหลังรู้สึกว่าไม่ใช่ เราออกมา ทำสวนเราออกมาปลูกผักออร์แกนิก พอรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็ได้ช่วยโลก แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคน เงินเดือนอาจจะไม่มากรายได้อาจจะไม่เยอะ แต่มันก็เติมเต็มจิตใจคือทำแล้วมีความสุข ไอ้เสียงภายใน บางครั้งเนี่ยมันก็ บอกให้เรารู้นะว่า อะไรคือ ความปรารถนาที่ลึกซึ้งของคนเรา อะไรคือสิ่งที่ชีวิตต้องการจริงๆ และเชื่อว่าลึกๆทุกคนเนี่ยมันก็จะมีเสียง จากภายในนะ ที่บอกให้เรารู้ว่าอะไรคือ ความสุขที่เรา ที่จิตใจส่วนลึกปรารถนา ซึ่งมันไม่ใช่ เงินทองไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ อาชีพที่มีหน้ามีตา คนจำนวนไม่น้อยนะก็ ฟังเสียงของสังคมเดินตามกระแสของสังคมแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย แต่ก็ไม่มีความสุขสักที เพราะว่าชีวิตมันวุ่นวาย ในขณะที่ส่วนลึกปรารถนาความสงบ บางคนเนี่ยมารู้ว่าตัวเองต้องการ ความสงบนะ ก็ตอนที่ได้ มา เจอสิ่งแวดล้อมเจอสถานที่ที่มันเงียบสงบสงัด อย่างบางคนเนี่ยนะ พอมาที่วัดป่าสุกโตเนี่ย นะเห็นชีวิตที่ เนิบช้าของผู้คนและเห็นบรรยากาศที่สงบสงัด มันเกิดความรู้สึก ที่ เด่นชัดขึ้นมาเลยนะโอ้เนี่ยคือ สิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าการที่จะหันเห ชีวิตเนี่ยนะวิถีชีวิตเนี่ย จากชีวิตที่มันว้าวุ่นแต่ว่ามัน นำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทอง ไอ้การที่เราทิ้งวิถีชีวิตแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่ ไม่ได้ แจ่มชัดในความต้องการภายใน ต่อเมื่อเจอความทุกข์นะ เจอความทุกข์จากวิถีชีวิตที่มัน แม้จะมีชื่อเสียงเงินทองมากมายแต่ว่า รุ่มร้อนเครียด ถึงจะเริ่มโหยหาความสงบ และถึงตรงนี้แล้วนะ ไอ้เสียงภายในเนี่ยมันก็จะ ดังขึ้น และทำให้หลายคนเนี่ย กล้าที่จะ ปรับเปลี่ยนชีวิตของตัว อาจจะยังมีอาชีพเดิมนะแต่ว่า มาให้เวลานะกับการ ภาวนาการทำสมาธิ หรือว่าการทำกรรมฐานมากขึ้น ซึ่ง อาจจะสร้างความสงสัยให้กับผู้คนจำนวนมากว่าทำไม ถึงเปลี่ยนมา สนใจเรื่องแบบนี้ ชีวิตก็ดีอยู่แล้วเนี่ย แต่เพราะเขารู้จักนะฟังเสียงภายใน ที่จริงไม่ใช่เสียง ของจิตใจอย่างเดียวนะ ที่เราควรจะ ใส่ใจ เสียงของร่างกายเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เพราะบางครั้งเนี่ยร่างกายเรามันก็ ส่งเสียงหรือส่งสัญญาณนะอุทธรณ์นะ บางคนที่ทำงานหนัก นะ เพราะว่า อยากจะได้ รับคำชื่นชมสรรเสริญอยากจะมีหน้ามีตาในสังคม อยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆ แต่ก็ทำงาน จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน คนเหล่านี้เนี่ย บางทีร่างกายมันก็ส่งเสียงเตือนเป็นระยะระยะนะ ว่า พักผ่อนเสียที นี่ฉันไม่ไหวแล้ว บางทีไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างเดียวนะแสดงอาการออกมาด้วยประท้วงเช่นเจ็บป่วยอาจจะเริ่มต้นจากความ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ต่อมาต่อมาอาการก็รุนแรงมากขึ้นรุนแรงมากขึ้น โดยบางทีถึงจุดหนึ่งนี่ น็อกเลยนะ บางทีหัวใจหยุดเต้นไปเลย เพราะว่าร่างกายมัน ไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นเพราะผู้คนเนี่ยปล่อยให้เสียงภายนอกเนี่ยมันมา กลบเสียงภายในมากเกินไป ถ้าเรารู้จักเสียงฟังเสียงภายในบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเสียงจากร่างกายและเสียงจากจิตใจเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ไป ซ้ำเติมหรือสร้างความทุกข์ให้กับ กายและใจของตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะการที่คนเรา บางครั้งคนเราเมื่อฟังเสียง หรือใส่ใจกับเสียงภายในไม่ว่าจะเป็นเสียงกายหรือใจเนี่ย มันอาจจะต้องลงเอยด้วยการที่ไม่ ทำอย่างที่เคยทำ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงความคาดหวังของสังคมหรือว่าของ ครอบครัวคนรอบข้าง ก็อย่างที่เหมือนกับที่บอกหลายคนเขาก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่ว่าก็ปล่อยให้เสียงภายนอกเนี่ยมันมาอิทธิพล กับชีวิตของตัวเองมากเกินไป สุดท้าย ก็ไม่มีความสุข ไม่พบความสงบสักที มันมีคำพูดของนักปราชญ์อเมริกันคนหนึ่งนะ ทอโร่แกบอก โศกนาฏกรรมของชีวิต ก็คือการที่ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจับปลา แล้วพบว่ามันไม่ใช่ปลาที่ตัวเองต้องการ หมายความว่าทุ่มเทเพื่อที่จะ ให้ได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างแต่เพราะว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยอย่างแท้จริง ตัวเองในที่นี้ก็หมายถึงจิตใจ ถ้าคนเราเนี่ยนะถามว่า เราจะฟังเสียงภายในได้เนี่ย ไม่ว่าเสียงจากร่างกายหรือเสียงจากจิตใจเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องมีนั่นคือการมีสตินะ เพราะถ้าไม่มีสติเนี่ยปล่อยให้เสียงมันก็จะปล่อยให้เสียงภายนอก มา ครอบงำ เพราะว่า ถ้าทำตามเสียงภายนอกเนี่ยมันก็จะได้คำชื่นชมสรรเสริญ คนร่ำรวยคนที่ประสบความสำเร็จ ก็มี คน ชื่นชมสรรเสริญ ได้รับรางวัลอะไรต่างๆ ถ้าเราปล่อยใจให้ลุ่มหลงไปกับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ ยากที่จะ ใส่ใจกับเสียงภายในซึ่งบางครั้งเสียงมันเบา มันไม่ดังพอไม่เหมือนเสียงจากภายนอก เสียงจากสังคมเสียงจากคนรอบข้างเสียงจากพ่อแม่ และที่สำคัญคือใจที่ลุ่มหลงไปเพลิดเพลินไปกับ ลาภยศสรรเสริญ แต่ถ้ามีสตินะมันก็จะไม่เพลินไม่หลงไหลไปกับลาภยศสรรเสริญเกินไป นั่นจะมีโอกาสที่ยั้งคิด เองถ้ามีเวลา เงียบๆมีเวลาที่อยู่กับตัวเอง มีโอกาสที่ได้สดับฟังเสียงจากภายใน ไอ้เสียงที่กระซิบเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่ดังขึ้นหรือชัดเจนขึ้น จนทำให้เรารู้ว่าเนี่ย อะไรคือวิถีชีวิตที่ต้องการ ซึ่งบางครั้งต้องใส่ความกล้านะที่จะ ละทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตา มาสู่ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่อยู่ใน เรียกว่า กระแสสังคมหรือไม่มีสปอตไลท์ฉาย แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือความสุขนะ ความสงบและความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำสิ่งที่มีค่า สิ่งที่มีความสำคัญไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองนะแต่กับส่วนรวมต่อสังคมด้วย เรียกว่าชีวิตมันได้รับการเติมเต็ม แล้วก็เราถ้ารู้จักฟังเสียงภายในนะ ต่อไป เสียงภายนอกที่เป็นเสียง ที่สามารถชักนำให้เรา เกิดความรู้ความเข้าใจในชีวิตได้เนี่ยมันก็จะได้ยินชัดขึ้น เสียงของครูบาอาจารย์ก็จะไม่ใช่เป็นเสียงที่ฟังแล้ว เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เสียงธรรมะ จากธรรมชาติเนี่ย มันก็จะชัดเจนในความรู้สึกของเรามากขึ้น คนที่รู้จักฟังเสียงภายในเมื่อจากเสียงของร่างกายแล้วต่อมาก็เสียงของจิตใจ ก็จะมี ความสามารถในการที่จะฟังเสียงธรรมะ จากสิ่งแวดล้อมภายนอกรวมทั้งจากธรรมชาติได้ แม้กระทั่งเสียงต่อว่าด่าทอนี่ก็สามารถจะ ฟังให้เป็นธรรมะได้ เพราะว่า รู้จักแยกแยะ เพราะ ในใจของเราเนี่ยบางทีมันก็มีเสียงนะเสียงยุแย่ อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะเสียงยุแย่ เสียง เชิญชวนเกลี้ยกล่อมของกิเลส คนเราบางทีก็แยกแยะไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเราว่าเราไม่รู้จักฟังเสียงภายในอย่างแท้จริงบางทีก็ไปหลงเชื่อเสียงยุแย่เสียง หว่านล้อมของกิเลส เข้าแล้วเข้าพงไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่า ไม่มีสติมากพอที่จะใคร่ครวญ แยกแยะได้ว่าอะไรคือเสียงที่มันจะ พาเราไปสู่ หนทางที่ดีงามหรือ เสียงอะไรที่จะพาเราเข้ารกเข้าพง แต่ถ้าเราหมั่น ใคร่ครวญหมั่งมองตน อย่างมีสติเนี่ยมันก็จะเริ่มแยกแยะออก รวมทั้งแยกแยะระหว่างเสียง ของกิเลส เสียงยุแย่ กับเสียงของ ความตื่นรู้เสียงของปัญญาเสียงของโพธิจิต และต่อไปมันก็ รวมทั้งก็ทำให้เราได้ชัดเจนนะ เสียงของธรรมชาติ เสียง ของธรรมะที่ แสดงตัวออกมาจากธรรมชาติรอบตัวได้ ไม่ต้องหมั่นฝึกนะเอาไว้นะ ฟังเสียงภายใน เสียงของกายเสียงของใจ โดยสายสติเนี่ยนะเป็นตัวเป็นสื่อเป็นสะพาน ที่จะเปิดโอกาส